อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งมีคนถามกันมาเยอะมากว่าตอนเนี้ย patch เนี้ยเราเล่นตัวฮิวกันกี่ตัวนะครับผม ควรเล่นหนึ่งตัวควรเล่นสองตัวหรือเปล่าหรือว่าควรเล่นสามตัวอะไรประมาณนี้เลยนะฮะโอเคผมเราก็จะมาตอบคำถามกันแล้วกันเนาะ ซึ่งในการที่ใช้ฮิวนะครับตอนนี้ทีมผมใช้ฮิวแค่ตัวเดียวคืออาอินของเรานะครับผมนี่ครับผมตัวเดียวเท่านั้นนะ แต่ส่วนตัวผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะหนึ่งอย่างนะครับว่าเราควรปั้นตัวฮิวเผื่อไว้หนึ่งตัวละครนะครับซึ่งตัวละครหนึ่งตัวเนี้ยผมจะบอกว่าแล้วแต่คนนะครับซึ่งถ้าทีมเราอยากได้ damage ปั้นนิ่งหลงหลงเอามาคู่กับอาอิน แต่ถ้าอยากให้ฮิวแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นให้เอาตัวออสการ์มาฮิวครับแค่นั้นเลยสองตัวละครตัวนี้คู่กันได้นะครับผม และอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าเอาตัวอะไรมาคู่กับอาอินก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำว่าเอาอาอินเนี่ยเป็นตัวหลักทำไมถึงบอกเอาอินเป็นตัวหลักต่อให้ skill ของเขานะครับไม่ใช่ skill ที่ทำเป็นการเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนๆใช่ไหมแต่ skill ที่ดีๆสำหรับเขาเลยก็เป็น skill ที่สามารถเพิ่มหลบหลีกให้กับเพื่อนได้นะครับเพื่อในการหลบหลีกอันเนี้ยสามารถหลบ damage ที่ทำได้นะครับซึ่งมันดีกว่าแต่การ heal แน่นอนนะทุกคนนะ และอีกอย่างนึงก็คือการ heal ของเขาเป็นแบบว่าเป็น skill passive นะครับซึ่ง skill passive นะครับไม่จำเป็นต้องรอเกจเต็มหรือไม่จำเป็นต้องรอ skill cooldown เต็มเราเปิดมาปั๊บแล้วถ้าเพื่อนเลือดน้อยกว่าหรือว่าตรงตามเงื่อนไขปั๊บใช้ได้ทันทีประมาณนี้เลยนะครับแต่ข้อเสียมีไหมมีแน่นอนนะครับคือใช้ได้แค่หนึ่งครั้งในในการต่อสู้นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับผมประมาณนี้เลย ซึ่งส่วนตัวนะผมใช้แค่ตัวเดียวในการตี arena แต่การผ่านด่านบางครั้งผมก็ใช้แค่ตัวเดียวแล้วก็ใช้ damage พิษหรือว่า damage โถมไปเลยแต่บางครั้งผมก็เอานิ่งหลงๆไป buff damage ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแนวทางของผมนะก็จะเล่นตัวฮิวเพิ่มนะครับผมแต่บางคนถามว่าเล่นออสการ์ได้ไหมอย่างผมบอกไปเลยครับข้างต้นเล่นได้แน่นอนนะฮะสำหรับออสการ์นะครับและที่ผมอ่ะเอาตัวละครเออร์นิ่งหลงมาแทนออสการ์เพราะว่าผมแค่อยากได้ damage เฉยๆครับไม่มีอะไรเลยอยู่ที่คนชอบเท่านั้นแหละเพราะออสการ์นะครับผมจะเป็นฮิวแบบว่าหนักมากๆนะทุกคนนะซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าวัดการฮิวนะครับยังไงออสการ์ก็ฮิวชนะหลงหลงแน่นอนนะฮะ แต่ถ้าเรื่องเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนๆไงก็หลงหลงก็กินขาดนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะ และในการที่เล่น sup ตัวเดียวเนี่ยควรเล่นอันไหนคุ้มที่สุดนะครับผม ซึ่งที่ผมลองเล่นแล้วผมรู้สึกว่าที่เล่น sup ดีๆหนึ่งตัวนะครับผมเล่นดินแดนลับเนี่ยคุ้มมากๆครับเพราะว่าดินแดนลับอ่ะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าดินแดนลับ มันเป็นการที่แข่งกับเวลาตีบอสแข่งกับเวลา และผมก็แนะนำเลยว่าเอาตัวฮิวแค่ตัวเดียวก็พอนะครับที่เหลือก็เป็นตัว damage ไปเลยประมาณนี้เลยนะและอีกที่หนึ่งนะครับก็คือสังหารสัตว์วิญญาณนะครับซึ่งสัตว์วิญญาณอันนี้ผมขอเกริ่นไว้ก่อนว่า คิว หนึ่ง คิว สอง ก็แล้วแต่กรณี เพราะว่าบางกรณีมันคิวไม่ทันนะครับ อย่างเช่นเจอหมีดำคำรามเงี้ย มันตีหมู่ แล้วก็อาจจะตายกันได้ใช่ไหม เลยต้องเล่นคิวสอง แต่ถ้าเราจะเล่นคิวตัวเดียวนะครับ หรือว่าเล่นอาอินตัวเดียวนะครับ แบบโชว์ประสิทธิภาพอาอินได้ดีที่สุดนะ ผมแนะนำเลยว่าเล่นอันนี้ครับผม ราชาค้างคาวทองนะฮะ เพราะว่าราชาค้างคาวทองนะครับ จะตีแค่ตัวแท้งตัวเดียว ซึ่งจะไปโดนกับ skill อาอินของเรานะครับ คือจะเพิ่มหลบหลีกให้กับเพื่อนที่เลือดต่ำที่สุด นั่นแหละครับท่านผู้ชม ทำให้ตัวละครของเรานะครับยืนได้นานขึ้น แล้วก็จะมี skill ที่เพิ่มวิญญาณยุทธให้กับเพื่อนเรานะครับ ก็คือไต้มู่ไปใช้ skill ได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งไต้มู่ไปอ่ะมันใช้ skill ได้เร็วขึ้นดียังไง ก็คือทำให้เขาเป็นอมตะได้นะครับผมสำหรับ skill ของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าดีโคตรๆนะครับผมสำหรับตัวละครอาอินนะฮะ แล้วก็ combo กับไต้มู่ไปในการเล่นแหวนราชาค้างคาวทองนะครับ ประมาณนี้เลย และต่อไปนะครับผมอสูรโจมตีแล้วก็ตีตัวเดียวอยู่แล้วนะครับผมในการคิวนะ และลานประลองนะครับ ส่วนตัวลานประลองสำหรับผมนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับว่าจะเล่นคิวหนึ่งหรือคิวสองก็ได้นะฮะ เนี่ยถ้าเราเจอทีมแบบเนี้ย ผมก็บอกเลยว่าเล่นคิวหนึ่งก็ชนะครับ ที่ไม่มีอาอินนะ เพราะว่าเราได้โกดมากกว่าเขาแน่นอนนะครับผมใน skill ที่หนึ่งร้อยของอาอินนะครับ เพราะว่าอินสามารถเพิ่มร่างจิตวิญญาณยุทธให้กับเพื่อนเราได้นะครับ ซึ่งจะเปิดก่อนฝ่ายตรงข้ามแน่นอนนะ แต่ถ้าเจอทีมที่แบบว่าเล่นอาอินเหมือนกันอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำว่าลองเล่นคิวสองก็ได้นะครับผมเล่น combo กับอาอินอีกตัวหนึ่งก็น่าจะทำให้โหดกว่าฝ่ายตรงข้ามแน่ๆนะทุกคนนะ อย่างเช่นทีมเนี้ย ถ้าเราใส่คิวสองไปอาจจะชนะทีมนี้ก็ได้นะครับผม เพราะว่าเขาบางกว่าเราแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีไต้มุกไปที่จะมาทำให้ยืนแบบนานขึ้นนะฮะ เพราะเขายอมที่จะเอาถังเห้ามาเป็น damage นะครับในทีมของเขานะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่งในลานประลองเนี่ยก็แล้วแต่คนละกันเนาะว่าจะเล่นคิวหนึ่งหรือคิวสองนะครับ ประมาณนี้เลย แต่ส่วนตัวนะตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ในการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยผมใช้คิวแค่ตัวเดียวครับ แต่บางครั้งที่ผมติดในด่านนะครับผมก็จะเอานิ่งหลงๆมาช่วยด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับในการเล่นคิวสองนะฮะเนี่ยผมติดด่านเนี้ยผมก็จะเล่นคิวสองเพราะว่าไอ้ปูมันตีแรงอะไรประมาณนี้เลยนะฮะแค่นี้เลยนะครับผมซึ่งก็อาจจะไขข้อสงสัยกันได้บ้างแล้วนะทุกคนนะว่าจะเล่นคิวกี่ตัวดีนะครับทุกคนนะซึ่งก็อย่างผมบอกไปเลยว่าบางกรณีละกันส่วนตัวก็ควรปั้นคิวมาสองตัวโอเคและอีกคำถามหนึ่งนะครับควรถ้าจะเล่นคิวตัวเดียวเนี่ยเอาตัวไหนคุ้มที่สุดส่วนตัวยังไงผมก็อวยไออินที่สุดนะครับทำไมถึงอวยก็อย่างที่พูดไปข้างต้นเลยครับในการที่เพิ่มหลบหลีกให้กับเพื่อนๆนะมันดีกว่าการคิวแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่โดน damage ที่ทำได้เลยนะฮะประมาณนั้นเลยซึ่งมันดีโคตรๆนะครับผมสำหรับตัวละครไออินนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยครับผมมันสามารถคิวโดยที่แบบว่าไม่ต้องรอ cooldown นะทุกคนนะมันเพิ่มมาให้เองนะครับผมและตัวละครอาอินนะครับก็จะมีการตายด้วยเห็นปะคือมันดีมากๆนะครับและรวมถึงทำ damage หรือทำ debuff ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยโดย skill เงียบหรือว่า skill ใบ้ของเขานั่นแหละทำให้ตัวละครตัวนี้ damage ก็มีด้วยนะครับผม damage แรงกว่า sup ตัวละครอื่นๆแน่นอนนะครับผมก้าวฟันธงได้เลยนะครับและสามารถยืนแบบเป็นชั่วโมงได้แน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้คือสุดจริงๆนะฮะ นี่เลยครับผม skill ที่ผมพูดไปนะครับก็คือ skill เวลที่สิบนะครับที่จะเพิ่มร่างจิตวิญญาณยุทธให้กับเพื่อนนะครับผมเนี่ยคือตัวละครอาอินเลยนะครับ ซึ่งก็เคลียร์กันแล้วนะทุกคนว่าตัวละคร sup ตัวไหนที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับผมก็น่าจะเป็นอาอินเลยนะฮะ ซึ่งรองลงมาสำหรับผมก็น่าจะใช้นิ่งหลงหลงนะครับเพราะว่านิ่งหลงมี buff damage ให้กับเพื่อนๆนะแต่ถามว่านิ่งหลงหลงนะครับผมฮิวหนักไหมผมส่วนตัวฮิวไม่ทันแน่นอนนะครับ เลยแนะนำว่าเล่นออสการ์จะดีกว่านะครับในการที่จะเน้นฮิวนะฮะโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเอ่ออาอินนะฮะประมาณนี้เลยแต่ส่วนตัวที่ผมใช้ในสมัยก่อนผมก็จะเล่นฮิวสองไปเลยนะครับและพออาอินมาผมก็เล่นแค่ฮิวหนึ่งตัวประมาณนี้เลยนะจ๊ะเราจะมาตีด่านให้ดูแล้วกันว่ามัน combo ยังไงนะครับผมในการตีแหวนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งคลิปแล้วกันนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะทุกคนนะ โอเคแล้วเราดูไปเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะมันก็จะตีแค่ตัวละครตัวหน้าของเราแค่ตัวเดียวนะเห็นปะมันจะตีแค่ไต้มู่ไปตัวเดียวนะครับซึ่งมันจะ combo กับอาอินได้ตรงที่อาอินมันจะมีหลบหลีกให้กับตัวไต้มู่ไปและไต้มู่ไปก็จะมีกัน damage ได้ skill ร่างจิตวิญญาณยุทธของเขานั่นเองนะครับซึ่งตัวละครตัวเนี้ยมันจะไม่ได้ตีใส่เราแน่ๆเว้ยมันจะตีใส่เราโคตรเบานะครับซึ่งในการฟาร์มแหวนผมก็บอกเลยว่าถ้าจะโชว์ประสิทธิภาพของอาอินได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นตัวละครตัวนี้เลย ซึ่งเป็นตัวละครที่ควรตีที่สุดนะครับสำหรับแหวนนะซึ่งผมตีจนมาถึงประมาณเกือบเกือบห้าร้อยได้แล้วนะครับในการตีแหวนนะครับก็ประมาณนี้เลย สำหรับในการที่ควรเล่นฮิวกี่ตัวนะครับผมก็สรุปไปแล้วนะฮะและก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมยันจบด้วยนะครับผม ถ้าทุกคนแบบว่าคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับผมและเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.